นี่แหละครับ เปิดไฟขึ้นมาไม่ติดเลย ดับหมด มีไฟสี่ดวงติดแค่ดวงเดียว เปลี่ยนหลอดก็แล้วไม่หาย ถ้าเรียกช่างมาก็คงอาจจะต้องเปลี่ยนโคม เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่า วิธีการตรวจสอบแล้วก็วิธีแก้ไข เราจะทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูสาเหตุการที่ไฟของเราไม่ติดนะครับ
อืม
เวลาทำไฟสิ่งที่ ขาดไม่ได้คือความระมัดระวังนะฮะ เพราะว่า กระแสไฟไม่เข้าใครออกใคร อย่างเวลาทำงานที่สูงเนี่ย ผมไม่ค่อยกลัวความสูงเท่าไหร่หรอก ไขควงเช็คไฟสำคัญนะครับ ต้องตรวจสอบก่อนว่ามีไฟรั่วไฟค้างอยู่หรือเปล่า วิธีการถอดโคมที่ไฟไม่ติดเนาะ เราต้อง ถอดไอตัวฝาครอบนี้ออกก่อนนะฮะ ถอดฝาครอบนี้ก่อน นะครับ เนี่ยโคมเนี่ยต้องถอดออกก่อน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยขามันเนี่ย <coughs> มันจะเป็น เหมือนสปริงอยู่ฮะ เป็นเหมือนสปริงอยู่ เราต้อง กดล็อกสปริงมัน นะครับ เพื่อที่จะ ยกขาเนี่ย ออกมานะครับ นี่ฮะ พอ ถอดขาออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลุงขาวจะวัดไฟก่อนนะฮะ ว่าไฟมันมาไหม ถ้าทำกันสองคนก็วันเปิดไฟนิดนึง ขอเช็คกระแสหน่อย อ่ะนี่ไฟมานะฮะ ไฟมาอ่อนๆอ่ะปิด โอเคนะครับ ทีนี้ก็ลุงขาวก็จะถอด ขั้วไฟออกมาก่อนนะครับ ทำไมอันนี้ช่างเขาถึงเอา สายไฟมารวมกันไว้ก็ไม่รู้ เดี๋ยว ลุงขาวจะ ลงไป ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่า ทำไมเขาถึงเอา ไฟมารวมไว้อ๋อเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเอาเต่าไปตรวจสอบ นะครับจะถอดออกไปหมดเลยนะครับ เอาเต่าไปเลยนะฮะนี่ก็แยกกันไว้อย่าให้มันโดนกันโอเคครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะถอดทุกดวงครบแล้วไปดูข้างล่างว่า เราต้องทำอะไรกันต่อบ้างครับ การที่จะ ซ่อมหลอดไฟอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือ ไขควงเช็คไฟนะครับเอาไว้เช็คไฟนะครับเช็คไฟยังไงเนี่ยนะครับเวลา ไฟเราเช็คเนี่ยนะฮะ ถ้าจุดที่มีไฟนะครับจะขึ้นเป็นสีแดงเห็นไหมฮะ นิ้วเราต้องแตะด้านบนเพื่อเป็นกาวนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นสีแดงเนี่ยครับไฟมันจะสว่างขึ้น นะครับจะเป็นไฟเส้นเดียวนะครับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายกราวนะครับ นะฮะจะไม่มีไฟสีแดงขึ้นเห็นไหมฮะ นะฮะเขาเรียกว่าสายกราวนะครับ ถ้าสับช่างเนี่ยไอจุดที่มีไฟเนี่ยสีแดงจะขึ้น เขาเรียกว่านิวตรอนนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อสายไฟนะครับ จะมีเขาเรียกว่าเต้าเต๋าอะไรเนี่ยฮะนะฮะเรียกถูกไม่ถูกไม่รู้นะเรียกเต้าหรือเต๋า นะครับ แล้วก็ สายหดนะครับเส้นสีแดงอันนั้นนะครับ แล้วก็ผ้าเทปพันสายไฟ นะครับ แล้วก็เศษสายไฟที่เราจะมาเชื่อมต่อบางจุดนะครับ ในกรณีที่เราต้องใช้เชื่อมบัดกรีนะครับก็จะต้องมีหัวแรงนะฮะ มี ตะกั่วนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกฟลักหรือว่า น้ำยาประสานหรือทำความสะอาดนะครับ มีคัตเตอร์นะครับไขควงนะฮะ คีมนะครับคีมลุงขาวลืมไว้บนบันไดนะครับ แล้วก็มีไขควงนะฮะกระดาษทรายนั้นลุงขาวไว้ขัด ขัดขั้วนะครับ อันนี้แหละที่ที่ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับคีมนะฮะคีมจะต้องมีฉนวนนะครับ ฉนวนกันไฟนะฮะเป็นคีมเปลือยไม่ได้นะครับถ้าทำกับช่างไฟฟ้าเนี่ย บางครั้งเราตัดสายไฟเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีกระแสไฟไหมถ้าเกิดว่าผิดพลาดเราไม่ได้เช็คเนาะเผลอไผลลืมไปตัดเนี้ยกึ๊บ ถ้าเป็นคีมเปลือยนะมันดูดเราปาดเลยนะฮะ นะครับไฟมันวิ่งกระแสกระแสไฟวิ่งเข้าสู่เราเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยคีมต้องมีฉนวนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับว่าวิธีแก้ไขจะทำยังไง ปรากฏว่าเมื่อกี้เนี้ยผมถอดโคมไฟลงมา แล้วสายมันอะ นอนนอนดีกว่า สายมันอะสายมันอะนะฮะ มันไม่เหมือนกับ ชั้นสองชั้นสองสายมันเนี่ยจะเหมือนข้างในจะเป็นผงคาร์บอนหมดเลย เพราะผมก็ลืมถ่ายให้ดูเนาะ ผมก็เลยต้องถอดสายออกแล้วก็เอากระดาษทรายขัดขั้วขัดขั้วของไอ้ตัวหลอดนั่นนะฮะตัวขั้วมันนะ แล้วก็บัดกรีบัดกรีสายไฟใส่ แล้วก็ทำสายไฟใหม่ว่างั้นเถอะแล้วก็เปลี่ยนหลอดเอาหลอดเดิมใส่เข้าไปมันก็ติด ผมรู้ว่าข้างบนน่ะจะเป็นเหมือนชั้นสอง ปรากฏว่าสายไฟบนเนี้ย มันยังมีสภาพดีอยู่ แล้วก็ สิ่งที่มันไม่ติดก็คือหลอดไฟเสียแต่โคมเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นที่สายไฟหรือเป็นที่หลอดเดี๋ยวมาวัดดวงกันนะครับขึ้นไปดูด้วยกันว่า ถ้าผมลองเปลี่ยนหลอดแล้วเนี่ย มันจะติดไหมนะครับ จะติดไหม นะฮะอันเนี้ย หลอดมันก็คั่วออก หลอดไฟพวกเนี้ยเวลาใช้ไปเนี่ยมันมีอายุการใช้งานนะ อายุการใช้งานของมันอะอยู่ที่การเปิดปิด ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปิดปิดได้กี่พันครั้งนะครับเปิดปิดเปิดปิดเงี้ยกี่พันครั้งไม่รู้ นะครับแล้วหลอดมันจะค่อยๆเสื่อมไปนะอันเนี้ยขั้วหลอดดำละคาดว่าน่าจะเสีย อันนี้ก็ขั้วหลอดดำละแต่ว่ายังติดอยู่แต่ว่าอายุการใช้งานจะน้อยลงละนะแต่ว่าผมจะลองเอาไปใส่ดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ติด ก็ต้องเป็น ที่สายไฟนะฮะปรากฏว่ามันติด โอ้ต้องยังไงเดีย ก็ลืมถ่ายตอนชั้นสองเนาะตอนบัดกีอ่ะ กะว่า ยังไงก็จะเห็น การบัดกีใช่ไหม แต่ว่าข้างบน กลับไม่เสียอย่างไง ก็เลย เอฟ ซี ไม่ได้เห็นเลยทำไงเดียผมรื้อบ้านดีไหม ไม่น่าจะดีเนาะ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาดูให้ดูเครื่องมือแล้วกันนะครับเครื่องมือที่บอกให้เตรียมไว้ทำมานะครับ เมื่อกี้เนี่ยดวงนั้นน่ะ ที่ผมถอดมาดวงแรกที่ให้ เอฟ ซี ดูอ่ะ ปรากฏว่ามันอย่างนี้ฮะ <coughs> มันเป็นอย่างนี้ เต้าที่ต่อไฟเนี่ย มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ น็อตแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรสกรูหรือน็อตเนี่ยทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการเวลาเราคลายออกเนี่ยมันจะยกตัวขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เวลาเอาสายไฟใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วเวลาไขน็อตลงไปอ่ะน็อตมันจะไปกดทับกับสายไฟเพื่อเป็นสะพานไฟนะฮะ มาเชื่อมต่อกับด้านนี้เพราะข้างในเนี่ยจะเป็นแท่ง ทองแดงนะครับ เวลาน็อตมันลงไปบีบเนี่ย มันก็จะทำให้สายไฟ สำหรับขั้วเนี้ยมันเชื่อมต่อกันเป็นสะพานไฟนะครับ แต่ตัวเต๋าที่ผมถอดออกมาจากของหมู่บ้านเนี่ยเป็นของ ติดมากับหมู่บ้านเลยเนี่ย ปรากฏมันไม่มีน็อต เขาใช้สายไฟเนี่ย รวมตัวเป็นกระจุกแล้วก็อัดยัดรวมกันไว้ นี่คือความสับเพร่าของช่างไฟฟ้า แล้วก็ข้อผิดพลาดของในนี้ไม่ได้ว่าหมู่บ้านนะผมว่าบุคคลนะเป็นข้อผิดพลาดของ ผู้ตรวจรับงานจะเป็นโฟร์แมน supervisor หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการตรวจรับงานไฟฟ้าแล้วคุณไม่ต่อไม่ตรวจอุปกรณ์ต่อควบพวกนี้ให้ชัดเจนเนี่ย โอกาสที่จะทำให้มันเกิดการ spark แล้วเกิดไฟรั่วไฟช็อตหรือเป็นประกายไฟเนี่ยแล้วถ้าข้างบนเป็นสื่อด้วยนะเป็นสื่อไม่ใช่สื่อสื่อมวลชนนะเป็นสื่อไฟอ่ะสื่อแบบว่าอะไรอ่ะเป็นเชื้อเพลิงอ่ะนะฮะถ้ามันเกิดประกายไฟประกายไฟเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับนี่คือข้อบกพร่องของ คนตรวจรับงานนะครับ เครื่องบกพร่องเลยนะครับเอาสายไฟไปกระจุกยัดรวมกันไว้เนี่ย ผมว่าถ้าทำแบบนี้นะ คุณเอาเทปพันสายไฟอ่ะเอาสายไฟมาต่อเนี่ย เอาสายไฟเนี่ย นะครับมาต่อรวมกันเนี่ย แล้วเอาเทปพันสายไฟเนี่ยพัน ยังดีสักกว่าอีกที่คุณจะเอามาแบบ ยัดยัดยัดลักไก่ไว้อย่างเงี้ย นะครับบ้านหลังเนี้ย สี่ปีแล้วนะ ที่ใช้ไม่เคยมีใครขึ้นไปดู เพราะเจ้าของบ้านก็คงจะไม่แบบปีนฝ้าเล่นนะฮะถ้าหลังคาไม่รั่วหรือไม่อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่เสียใช่ไหมครับ วันนี้ไปเห็นข้อบกพร่องตรงเนี้ย นะฮะตรวจดูนะครับบ้านใครที่สงสัยไฟทำไมชอบกระพริบ อะไรเงี้ยมีเสียงแบบกิ๊ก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 เหมือนเหมือนมีปลวกอะไรเงี้ยลองลองไปตรวจเช็คดูนะครับอาจจะเป็นจุดที่ ไฟมัน spark กันได้นะครับ วันนี้ลุงขาวใช้ใช้เต้าเป็นตัวต่อเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับอีกอุปกรณ์หนึ่งก็คือท่อหดเนี่ยฮะท่อหดเนี่ยเขาขาย ขายเป็น เป็นฟุตเป็นเซนเป็นนิ้วอะไรเงี้ยลุงขาวซื้อมาเส้นขนาดเนี้ย ใช้ทำอะไร เวลาเราใช้งานนะฮะสายไฟที่เราที่เราจะต่อ เราต่อสายไฟเสร็จนะสมมตินี่ต่อสายไฟเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาท่อหดเนี่ยสวมเข้าไปข้างในแล้วก็ต่อสายไฟเสร็จเราตัดเฉพาะที่เราจะใช้งานที่มันหุ้มตรงทองแดงอะนะครับเราก็ใช้ไอ้ที่เป่าลมร้อนหรือถ้าไม่มีที่เป่าลมร้อนไม่ต้องไปหาซื้อนะมันแพงเอาไฟแช็กนะฮะไฟแช็กเพราะนั้น พ่อบ้านที่สูบบุหรี่เริ่มไม่ได้นะเพราะต้องมีไฟแช็กนะเวลาต้อมนะ ก็เอามาลนนะครับลนท่อเนี่ยมันจะหดตัวลงรัดกลายเป็นฉนวนอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้วิธีการต่อสายแล้วก็ทำฉนวนไม่ให้มันเกิดการช็อตเนี่ยมีหลายวิธีนะครับที่บอกก็คือ ใส่เต้า ท่อหด เทปพันสายไฟนะครับ แต่อุปกรณ์ที่เตรียมมาอยากจะทำให้ดูในการเปลี่ยนขั้วนะเปลี่ยนขั้วสายไฟที่มันเสื่อมแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้ถ่ายขอโทษทีนะครับก็คือตัวหัวแรงนะครับ เป็นหัวแรงที่ที่ซื้อมาจากร้าน ถูกๆแหละร้าน ดี เอ วาย ร้านยี่สิบบาทเนี่ยแหละนะพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าราคาถูกเนี้ย หัวมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้สำหรับงานหยาบๆเนาะแต่ไม่เหมาะสำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์นะฮะงานอิเล็กทรอนิกส์เป็นงานละเอียดนะครับแต่งานเชื่อมทั่วไปเนี่ยใช้ได้เสียบให้หัวแรงมันร้อนนะครับจี้เข้าไปที่ขั้วให้ให้ให้ตะกั่วมันละลายดึงสายออกนะครับใช้ ใช้กระดาษทราย ขัดบริเวณชิ้นงานนะครับขัดบริเวณชิ้นงานให้มันเป็นเกิดความสะอาดแล้วเป็นรอยนิดนึงนะครับ แล้วก็สายไฟที่จะเอามาเชื่อมนะครับ เวลาที่เราปอกสายไฟออกแล้วนะปอกฉนวนออกแล้วมันก็จะมี copper หรือทองแดงเนาะ ไอ้ copper หรือทองแดงนี่เองอะนะฮะที่มันมาจากโรงงานเนี่ย มันจะมีสารเคลือบไว้เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเชื่อมไม่ค่อยติดบางคนไม่เคยเชื่อมไปเชื่อมโอ้ยเชื่อมยังไงก็ไม่ติดนะฮะเอาตะกั่วเนี่ยนะฮะเชื่อมไปเอาหัวแรงจี้ลงไปเอ๊ยยังไงก็ไม่ติดมันมีสารเคลือบอยู่ที่ทองแดงนะครับเนี่ยฮะ เวลาเวลาเราปอกออกมาเนี่ย เนี่ยฮะปอกเนี่ย ปอกสายไฟออกมาแล้วนะครับ สายไฟเนี่ยนะฮะมันจะมีมันจะมีฉนวนชั้นแรกนะครับปอกออกมา ข้างในมันจะมีสองเส้นซึ่งเขาจะทำสีต่างกันบางที่ก็ทำเป็นขาวดำบางที่ก็ทำเป็นขาวแดงอันนี้ก็เป็นน้ำตาลฟ้าแล้วแต่เราเลือกใช้นะครับแล้วแต่เราเลือกใช้จะเอาไหนเป็น นิวตันอันไหนเป็น กาวอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยครับเวลาเราปอกทองแดงออกเนาะ ปอกทองแดงออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ ปอกทองแดงออกมาแล้วเนี่ยนะฮะเราเห็นทองแดงเนี่ย ทองแดงเนี่ยมันจะมี มันจะมีสารเคลือบอยู่ที่เส้นทองแดงอันนี้เป็นแบบฝอยเนาะมันจะมีสารเคลือบอยู่ที่เส้นทองแดงนะครับเราก็กระจายมันออกหน่อยนะกระจายมันออกหน่อยแล้วก็ใช้คัตเตอร์นะฮะ ขูด ขูดนะฮะขูดสองด้านเลย นะครับขูดอะไรฮะขูดสามที่มันสารที่มันเคลือบอยู่เนี่ย ให้มันหลุดออกไปนะให้มันหลุดออกไป นะครับจากนั้นก็ เอามาแต้มกับ ที่เขาเรียกว่าฟลักหรือว่า น้ำยาประสานหรือบางคนเขาก็เรียกน้ำยาทำความสะอาดอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ มันปิดแน่นไปหน่อยเมื่อกี้นี้นะฮะ ปิดแน่นไป นะครับก็เลย ดึงออกยากนิดนึงนะครับไม่ไม่ไม่ได้ติดกาวไว้นะไม่ได้โง่ขนาดนั้น นะฮะ เดี๋ยวจะมีคนว่าองค์ขาวโง่อีกอะไรเงี้ย นะก็เนี่ยข้างในจะเป็นเป็นฟักอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาทองแดงเนี่ย นะจิ้มลงไป จิ้มอย่างนี้นะฮะ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหัวแรงเนี่ยร้อนๆเนี่ย เวลามันร้อนจัดแล้วเนี่ยเราจิ้มลงไปเนี่ยมันจะชา กลายเป็นน้ำเลยนะครับถือว่าเป็นการล้างหัวด้วยนะครับจากนั้นก็เอา เอาทองแดงเนี่ย ไปแต้มตรงชิ้นงานที่เราจะเชื่อมนะครับแล้วก็เอาตะกั่วนะฮะ เอาตะกั่วมาเอาตะกั่วมาไล่กับหัวแรงก่อน แล้วก็เอาไปแต้มตรงนี้มันก็จะติดกับชิ้นงานนะครับมันก็จะทำให้ เกิดความ มั่นคงในจุดเชื่อมต่อนะฮะถ้าแบบว่าเราไม่เชื่อมเนี่ย มันก็จะไม่มั่นคงมันก็อาจจะ spark arc ได้เกิด เขาเรียกว่าเกิดประกายไฟได้ก็อันตรายอย่างที่ลุงขาวบอกกันนะฮะบ้านไหนที่แบบไฟกระพริบบ่อยๆมีเสียงแก๊ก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  ตามหลอดไฟตามอะไรข้างในเนี่ย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า มันอาจจะเกิดการหลวมแต่ไม่สนิทเขาเรียกว่า หน้า contact เวลามันติดกันนี้เขาเรียก contact นะมันจะไม่สนิทนะครับพอไม่สนิทปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดประกายไฟแป๊บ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 เพราะนั้นอันตรายนะฮะอันตรายถ้าเกิดว่าบนฝ้าบนเพดานเราเนี่ย มันมีเชื้อไฟนะฮะมันมีฝุ่นมันมีอะไรหรือบางบ้านเนี่ย อาจจะเป็นฉนวนกันความร้อนที่ไม่ได้ไม่ได้ป้องกัน การไฟนะฮะทนความร้อนต่ำเนี่ย นะมันก็จะเกิดอุบัติเหตุ เพลิงไหม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งใจจะมาทำให้ดูชุดใหญ่เลยแต่ปรากฏว่าพอหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นแค่ดวงเดียวที่เปลี่ยนสายไฟแล้วไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแค่ดวงเดียวนึกว่าเป็นทั้งหมดนะแต่ปรากฏว่าทุกดวงเนี่ยสายไฟมันมันมันยังแข็งแรงอยู่ นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ต่อสายเชื่อมให้ดูก็อธิบายให้ฟังไปแล้วกันนะครับก็เป็นการเปลี่ยนหลอดไฟไปนะครับ ทุกครั้งที่การทำทำการเปลี่ยนหลอดไฟหรือ จะทำอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าถ้าเราไม่มีความชำนาญเปลี่ยนหลอดไฟเราสามารถเปลี่ยนเองได้แต่ควรที่จะ ปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับมี test lamp หรือไขควงวัดไฟที่ลุงขาวบอกเมื่อกี้นะฮะไขควงวัดไฟต้องมีนะครับไขควงวัดไฟต้องมีนะครับเพื่อตรวจกระแสไฟนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราทำอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะเนี่ยไขควงไฟ เวลาที่เราทำอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟหรือทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทนะครับหนึ่งเราขึ้นที่สูง นะหล่นลงมา เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เราเจ็บตัวได้ เจ็บเล็กไปจนถึงเจ็บใหญ่นะฮะอีกอย่างหนึ่งถ้ามันมีไฟฟืนรั่วขึ้นมาแล้วมันช็อตมันดูดเรานะครับ อันนั้นอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเวลาทำไฟ เราไม่ใช่ช่างไฟมืออาชีพนะครับ เราทำแค่ทำในบ้านเราเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่ควรทำคนเดียว ไม่ควรอยู่คนเดียวนะครับ ควรจะมีผู้ช่วยนะครับ คุณสามีทำคุณภรรยาก็ควรอยู่ด้วยนะครับ เผื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาสับคัทเอาท์ลงทันกระชากคุณสามีออกมา แต่อย่าเอามือไปกระชากนะถ้าไฟเขาดูดอยู่เงี้ยอย่าเอามือไปกระชากนะ เอาผ้านะฮะเอาผ้า เอาผ้า ดึงตวัดก็ได้นะครับเอาผ้าดึงตวัดก็ได้ หรือเอาหมอนก็ได้ ถ้ามันอยู่ที่ต่ำเนาะอย่างช็อตอย่างเงี้ย อย่างช็อตลุงขาวเงี้ยก็ตื้ดอย่างเงี้ย อย่าไปผลักเลยนะ เอาผ้าดึง ถ้าผ้าดึงไม่หนักมีหมอนมีอะไรใกล้ๆที่มันเป็นฉนวนกันไฟอ่ะ เอาหมอนเป็นที่กำบังแล้วผลักเขาให้ล้มเลย ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ ดีกว่าเขาตายนะครับ ดีกว่าเขาตาย <coughs> นะครับ การทำไฟก็อันตรายพอสมควร แต่ถ้า คิดว่าเราฟังแล้วน่ากลัว ถ้ามันมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ไฟในบ้าน ถ้าเราไม่ได้ มีความชำนาญมาก เรียกช่างดีกว่านะครับ เรียกช่างดีกว่า แต่พอดีตัวผมเองอ่ะ มีความรู้นิดหน่อย ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ ไม่ได้เป็นถึงกับช่างไฟนะครับ เป็น สารพัดช่างนะครับทำทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานปูน งานประปา งานห้องน้ำนะครับ งานไฟที่มันใช้ในบ้านนะนะ รวมถึงปั๊มน้ำอะไรเงี้ย <coughs> ก็พยายามที่จะ <coughs> ซ่อมเองนะครับ พยายามซ่อมเอง หนึ่งมัน มันเพลิดเพลินด้วย ฆ่าเวลาด้วย <coughs> สองเรามีพอภูมิรู้ เรามีภูมิรู้นิดหน่อยนะฮะ เราก็ทำเอง ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างนะครับ อย่างวันนั้นปั๊มน้ำมันดังแบบ ดังไม่หยุดเลยแล้วน้ำไม่ไหล น้ำก็ไม่ไหลขึ้นมา ปรากฏว่า โทรไปหาช่าง เฉพาะค่าโทรตามเขาคิดสี่ร้อยบาทนะฮะ ยังไม่ได้มาตรวจสอบนะ <coughs> เขาค่าเขาคิด <coughs> เดินทางมาเนี่ย เขาคิดก่อนละสี่ร้อยบาท ถ้ามาตรวจแล้วเป็นอะไร ค่อยว่ากันว่าจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นค่าแรงอีกต่างหาก อะไรเงี้ย ผมขาวก็เลยตัดสินใจ โอเค ถ้างั้นไปดู ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ ปั๊มน้ำปัจจุบันที่ใช้ในหมู่บ้านเนี่ย มันเป็นปั๊มน้ำที่เป็นระบบ automatic เวลาเราเปิดน้ำปุ๊บ ปั๊มก็จะทำงาน นะครับ มันมีโอกาสที่เราไม่ได้อยู่บ้านแล้ว แล้ว แทงน้ำมันแห้ง แทงน้ำในน้ำ น้ำในแทงไม่มีนะ พอเราเปิดน้ำปุ๊บ ปั๊มมันก็ทำงาน พอปั๊มทำงานปุ๊บมันดูดแห้งไง มันดูดไม่มีน้ำไง มันดูดอากาศขึ้นมา พอดูดอากาศขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไอตัวที่มันเช็ควาล์วอะ เช็คระดับน้ำ เช็ค เช็คแรงดันน้ำอะ มันก็ไม่ตัด มันก็จะทำงานจืดตลอดเลย มันนั้นวิธีแก้แก้ยังไงฮะ วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียว พอเปิดถังครอบปั๊มออกมาเนี่ย มันจะเป็นฝาคล้ายๆฝา ฝาพลาสติกปิดนะครับ จะมีร่องสี่เหลี่ยมเหมือนให้ไขได้ เอาไขควงวางเงี้ยฮะ แล้วก็หมุนออก หมุนไม่ต้องหมดนะ หมุนออก ปล่อยให้ปั๊มร้องไป หมุนออก น้ำมันจะค่อยๆไหลเข้าไป แล้วมันก็เบียดพุ่งออกมา เป็นฝอยออกมานะเป็นฝอยออกมาแสดงว่าน้ำเดินเต็มหลอดแล้วขาวว่าไขปิด พอน้ำมันเต็มหลอดมาทำงานปกติอะปั๊มมันก็ตัด เปิดก๊อกมันก็ทำจืดพอปิดก๊อกมันก็ตัด แต่ถ้าไม่มีน้ำมันร้องปรากฏว่าถ้าก็ปล่อยให้มันร้องนานขนาดนั้นนะ เป็นไงฮะ ปั๊มไหม้ นะครับปั๊มไหม้อันนี้เสียเงินใหญ่เลยต้องเปลี่ยนปั๊มอีกแล้วนะครับต้องเปลี่ยนปั๊มอีกโอเคครับสำหรับวันนี้ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำไฟนะฮะเตรียมอุปกรณ์ชุดใหญ่ขึ้นมาเลย หวังว่าจะโชว์การเปลี่ยนขั้ว แต่ดันลืมถ่ายขั้วตอนแรกไปนะก็เลย เป็นแค่เปลี่ยนหลอดไฟกับอธิบายถึง อุปกรณ์ที่มาใช้เปลี่ยน วันนี้อยู่กรุงเทพแล้วครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรักลุงขาวชอบลุงขาวอยากให้ลุงขาวมีกำลังใจติดตามต่อทำงานต่อนำผลงานมาเสนอต่อ กดไปที่การให้กำลังใจซื้อสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้ลุงขาวด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ